โยบบทที่สามหลังจากเงียบเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่พูดอะไรกันเลยสามคนนั้นก็รอเมื่อไรโยบจะพูดสักทีโยบก็ไม่มีแรงจะพูดไม่ทุกข์ใจโศกเศร้าเสียลูกไปแล้วภรรยาก็มาซ้ำเติมเสียทรัพย์สมบัติโอ้ยแต่ไอ้ตัวไอ้มันก็คันเหลือเกินคันทั้งหัวทั้งเท้าทั้งตัวโอ้ขูดจนเลือดออกหมดแล้วแล้วก็ถูกปากก็เหม็นใช่ไหมคนก็เลยลมหายใจก็เน่าเขาเลยไล่ออกมาอยู่นอกเมืองไปอยู่แถวกองขยะโศกเศร้าเสียใจในบทที่สามในบทนี้เป็นการพูดของโยบคนเดียวไม่มีใครมาตอบโต้โต้เถียงอะไรกันโยบแช่งวันเกิดของเขาเองซึ่งโยบพูดคนเดียวก็จะมีอีกในบทที่ยี่สิบเก้าแล้วก็บทที่สามสิบเอ็ดในตอนท้ายในบทที่สามสิบเอ็ดโยบก็แช่งตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยในสองอันเนี้ยการบทพูดคนเดียวของโยบทั้งหัวทั้งท้ายเป็นเหมือนกับปกหนังสือที่ที่รวมเนื้อหาทั้งหมดเข้าด้วยกันเจ็ดวันผ่านไปดูเหมือนเวลาที่ผ่านไปไม่ได้ช่วยให้โยบสงบลงแต่ในใจมีแต่ความเจ็บปวดความขุ่นเคืองปวดร้าวจนทนไม่ได้อีกต่อไปในบทที่สองตอนที่โยบตอบภรรยาใช่ไหมดูเหมือนเขามีท่าทีที่สามารถยับยั้งชั่งใจแล้วก็ยอมจำนนแต่ในบทที่สามนี้เขาแสดงท่าทีที่โกรธเคืองและคับแค้นใจเพราะว่าเริ่มผ่านไปเจ็ดวันมันก็เริ่มความไตร่ตรองและความทรมานต่างๆก็ทวีมากขึ้นในบทนี้เนี่ยโยบได้แช่งวันเกิดของตัวเองและแสดงให้เห็นถึงว่าเขาอยากจะตายอยากจะตายจริงๆแต่เขาไม่ฆ่าตัวตายนะเขาอยากจะตายในบทนี้แบ่งออกเป็นสองตอนตั้งข้อต้นจนถึงข้อที่สิบสามเนี่ยเป็นการแช่งสาปแช่งวันโยบแช่งวันเกิดของตัวเองแล้วส่วนตั้งแต่ข้อที่สิบสี่จนถึงข้อที่ยี่สิบหกก็เป็นการคร่ำครวญโอดครวญของโยบจากในรูปเราจะเห็นแรงกดดันของโยบที่เขาได้พบมาจากทั้งสิ่งที่เขารู้จักและก็ไม่รู้จักแรงกดดันของโยบมาจากซาตานอันนี้ไม่รู้โยบไม่รู้จักมาจากชาวเสบาที่มาปล้นทรัพย์สมบัติของเขาไปนี่ก็รู้จักดีพวกเสบาเคเดียก็รู้จักมาจากธรรมชาติที่เขาไม่รู้จักโอ้มีไฟตกจากฟ้ามีพายุมาจากไหนก็ไม่รู้มาจากฝีร้ายอันนี้ก็เป็นโรคอะไรก็รู้ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยมีใครเป็นมาก่อนอันนี้ไม่รู้จักภรรยาเอานี้รู้จักดีเลยดังนั้นทั้งสิ่งที่เขารู้จักและสิ่งที่ไม่เขาไม่รู้จักทั้งจากสิ่งที่อยู่บนโลกนี้และจากสิ่งที่อยู่บนสวรรค์ดูเหมือนตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาจากเพื่อนเพื่อนทั้งสามคนที่เขารู้จักดีก็นำการทุกข์ทรมานมาสู่เขาแล้วนำซ้ำโยบในบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าจากพระเจ้าด้วยพระเจ้าก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาแล้วก็ในบทที่สิบเก้าพูดถึงญาติพี่น้องของเขาแล้วก็คนรับใช้ของเขาแล้วก็เพื่อนบ้านของเขาชุมชนของเขาพวกนี้คนที่เขารู้จักก็สร้างแรงกดดันตำหนิต่อว่าเยาะเย้ยถากถางโยบจากแผนภาพทำให้เห็นว่าโอ้โหสำหรับโยบเนี่ยแรงกดดันมหาศาลเข้ามาสู่ชีวิตของเขาจริงๆก่อนที่จะยากเกินไป ขอเฉลยเคล็ดลับสักหน่อยหนึ่งก่อนสักวันหนึ่งเราเอาอาจจะพบเหตุการณ์นี้ด้วยเมื่อทุกอย่างทั้งคนที่เรารู้จักและคนที่ไม่รู้จักทั้งธรรมชาติแล้วก็คนสิ่งแวดล้อมหรือว่าคนรอบตัวดูเหมือนเป็นศัตรูกับเราหรือแม้แต่พระเจ้าเองก็ดูเหมือนเป็นศัตรูกับเราเมื่อถึงวันนั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่จะอยู่เคียงข้างเราในวันที่แม้แต่พระเจ้ายังดูเหมือนเป็นศัตรูกับเราจะมีสิ่งหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเราให้เรายึดเอาไว้แล้วอย่าปล่อยไปเพราะว่านี่คือสิ่งเดียวที่จะอยู่เคียงข้างเราก็คือความเชื่อในพระเจ้าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามให้เรายังคงยึดไอ้ความเชื่อนี้ไว้เชื่อว่าพระเจ้ารักฉันและพระเจ้าจะทำให้มันเกิดผลดีในที่สุดอย่างแน่นอนและสิ่งที่เรายึดไว้นี่แหละแม้ในสมองเราบอกว่าทำไมพระเจ้าโกรธฉันทำไมพระเจ้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับฉันแต่ในใจของเรายังยึดว่าแต่ฉันขอเชื่อว่าพระเจ้ารักฉันพระองค์ไม่มีวันโกหกฉันพระองค์ไม่มีวันแกล้งฉันพระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งฉันและโดยความเชื่อนี้เองจะช่วยทำให้คุณผ่านแรงกดดันทุกอย่างที่กระหน่ำเข้ามาในชีวิตของคุณได้โยบไม่อยากจะเกิดมาบนโลกนี้เลยเมื่อดูสภาพที่ตัวเองเกิดโยบบทที่สามข้อที่หนึ่งต่อมาโยบก็เริ่มอ้าปากแช่งวันเกิดของตนโยบกล่าวว่าขอให้วันที่ข้าเกิดมานั้นพินาศทั้งคืนที่พูดว่าโอ้เด็กผู้ชายคนนี้เกิดออกมาแล้วขอให้ไอ้วันไอ้คืนแล้วเนี่ยมันพินาศขอพระเจ้าอย่าอวยพรมันขอพระเจ้าอย่าให้มันมีแสงสว่างเลยน่าประทับใจนะคือตอนนี้เนี่ยโยบช้ำใจมากทุกข์ใจมากแค้นใจมากเจ็บใจมากอยากจะแช่งอยากจะด่าแล้วโยบด่าใครโยบไม่ได้แช่งเพื่อนใช่ไหมไม่ได้แช่งพระเจ้าไม่ได้แช่งไอ้คนภรรยาใช่ไหมแช่งวัน แช่งกับวันมันจะรู้เรื่องไงเนาะ วันกับคืนก็งงนะมายุ่งอะไรกับฉันมันแช่งอะไรฉันเนี่ยโยบก็แช่งวัน ซึ่งไม่ได้หมายถึงแช่งจริงๆแต่หมายถึงว่า ฉันเนี่ยไม่น่าเกิดมาเลยเขารู้สึกว่าโศกเศร้าเสียใจมากเหลือเกินจนทนไม่ไหวแล้วต้องพูดอะไรออกมาบางอย่างแล้วพูดอะไรดีจะแช่งด่าใครด่าพระเจ้าก็ไม่ได้ด่าเพื่อนก็บาปอีกด่าพระเมียก็ไม่ได้ด่าวันซะเลยแช่งวันและคืนโยบทำลายความเงียบด้วยคำแช่งสาปซึ่งเป็นการทำสาปจริงๆนะเป็นสาปแช่งจริงแต่ว่าเป็นการแช่งวันเกิดของเขาเองขอให้ผู้สาปวันได้สาปคืนด้วยคือผู้ที่มีฝีมือปลุกเลวีอาธานในสมัยนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าสุริยุปราคาเนี่ยเกิดจากเลวีอาธานไปกลืนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดังนั้นในวรรณคดีโบราณของพวกฟินิเซียหรือพวกคานาอันในเวลานั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เป็นผู้มีอำนาจบางอย่างถึงจะสามารถปลุกเลวีอาธานขึ้นมาได้ดังนั้นโยบก็บอกว่าใครก็ได้ที่มีอำนาจเยอะๆเนี่ยแช่งไอ้วันนั้นให้หน่อยแช่งคืนนั้นให้หน่อยนี่แต่นี้ไม่ใช่คำอธิษฐานต่อพระเจ้านะเป็นคำแช่งเหมือนกับสมมุติว่าในเอเชียเนี่ยเขาเชื่อเทพเจ้าองค์นี้ใช่ไหมว่ายิ่งใหญ่เอ้ยเทพเจ้าองค์นี้ที่ยิ่งใหญ่ช่วยไปแช่งวันให้หน่อยช่วยแช่งคืนให้หน่อยแต่ประเด็นมันไม่ใช่การแช่งประเด็นคือว่าเขาไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้า วันที่เขาเกิดกับเดือนคืนที่เขาเกิดอย่างอาจารย์อาจารย์เกิดวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนถ้าบังเอิญว่าในโลกนี้ไม่มีวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนพวกเราก็ไม่ได้เกิดมานะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนใช่ไหมก็มันก็นี่ก็จะหายไปเนี่ยเนี่ยประเด็นของโยบคือไงขอให้แช่งวันนั้นเลยขอให้ไม่มีวันนั้นวัน <laughs> มันจะได้ไม่มีคนที่ชื่อโยบในโลกนี้ประมาณนี้นะครับความหมายก็เลยไม่ใช่การสาปแช่งใครจริงๆแต่เป็นความหมายในเชิงกวีบอกว่าฉันไม่อยากจะเกิดมาเลยในโลกนี้โยบต้องการแสดงความรู้สึกเสียใจที่เกิดมาคือรู้สึกว่าไม่เกิดมาเสียดีกว่าตายไปก่อนเกิดก็จะดีเสียกว่าในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าทำไมข้าไม่ตายเสียตั้งแต่ออกจากครรภ์ทำไมข้าไม่ออกจากครรภ์ในมารดาแล้วก็สิ้นใจก็คือว่าสำหรับโยบโยบรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่วันนี้มันยากเหลือเกินถ้าคลอดออกมาแล้วตายไปเลยหรือแม่แท้งตั้งแต่อยู่ในท้องก็จะดีซะกว่าดูเหมือนว่าความสุขในอดีตที่โยบพบมาทั้งหมดตลอดหลายปีในชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่สามารถชดเชยกับความทุกข์ที่เขาพบอยู่ได้ในปัจจุบันเขารู้สึกเช่นนั้นจริงๆเขาพบความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเป็นเวลานานหลายสิบปีนะเขาพบช่วงหนึ่งเองแต่ไอ้ช่วงสั้นๆเนี่ยเมื่อไปแลกกับเทียบกับความสุขที่เขาได้มาหลายสิบปีนั่นน่ะเขาบอกว่าความทุกข์มันเยอะกว่าดังนั้นสรุปแล้วชั่งน้ำหนักแล้วถ้าฉันไม่เกิดมาฉันก็กำไรเสียกว่าสำหรับเราบางคนคงจะมีบางช่วงเวลาของชีวิตว่าโอ้ใช่ ฉันไม่น่าเกิดมาในโลกนี้เลยฉันไม่เกิดมาซะดีกว่าก็คงจะเข้าใจโยบนะครับแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะไม่เคยเจอสภาวะอย่างนั้นสำหรับคนที่เคยเจอก็คงจะเข้าใจสำหรับเขาความตายก็ยังดีกว่าแรงกดดันความทุกข์ทรมานในชีวิตที่เขากำลังพบอยู่ในเวลานี้หากคุณเป็นเช่นนี้คุณคงเข้าใจโยบนะแล้วก็โยบเผชิญมันอย่างไรแสดงว่าพระธรรมโยบเนี่ยสำหรับคุณเป็นพิเศษเลยข้ามไปไม่ได้เลยตั้งตั้งใจฟังดีๆในโยบบทที่ยี่สิบบอกว่าไฉนประทานแสงสว่างแก่ผู้ทนทุกขเวทนาประทานชีวิตแก่ผู้ที่ระทมใจผู้คอยความตายแต่มันไม่มาสักทีหนึ่งผู้ที่ขุดหาความตายอย่างกับหาทรัพย์สมบัติแต่ก็หาไม่เจอวันนี้ความทุกข์ของโยบเนี่ยเป็นความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งแล้วเขาก็เลยถามว่าโอ้ทำไมไม่ตายสักทีอยากตายเหลือเกินโยบอยากตายแต่สังเกตความชอบธรรมของโยบโยบไม่ฆ่าตัวตายอยากตายก็ไปฆ่าตัวตายสิเพราะว่าโยบยอมจำนนต่อพระเจ้ายอมรับว่าการที่เขาจะตายเนี่ยไม่ใช่สิทธิ์ของเขาแต่เป็นสิทธิ์ของพระเจ้าใครก็ตามที่ฆ่าตัวตายเป็นการแย่งสิทธิ์จากพระเจ้าว่าชีวิตของฉันเป็นฉันเองฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจของตัวเองพระเจ้าไม่เกี่ยวไม่ต้องมายุ่งพระเจ้ายังไม่อยากตายแต่ฉันจะให้คิดว่าตายดังนั้นดังนั้นการฆ่าตัวตายจึงเป็นการลบหลู่พระเจ้าดังนั้นเราเป็น christian จึงไม่ควรฆ่าตัวตายคงไม่มีใครอยากตายเท่ากับโยบอาจจะมากกว่าโยบหรือเท่ากับโยบก็แล้วแต่เนี้ยแต่คนเนี้ยชายคนเนี้ยกำลังอยากตายถึงกระนั้นเขาแสวงหาความตายแต่มันก็ไม่พบทำไมพระเจ้าให้แม่เขาตายสักทีหนึ่งเขาอยากตายเหลือเกินมันทุกข์เหลือเกินมันทนไม่ไหวแล้วมันทุกข์ทรมานเหลือเกินนั่นเป็นความปวดร้าวที่โยบได้รับในข้อที่ยี่สิบสี่บรรยายเพิ่มเติมว่าเพราะการถอนหายใจของข้ามาแทนอาหาร การคร่ำครวญของข้าเทออกมาอย่างเหมือนน้ำหมายถึงว่าข้าวปลาก็กินไม่ลงแล้ว ถอนหายใจแทนอาหาร นะอันนี้แหละคือเกิดขึ้นเป็นประจำเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาความท้อใจความทุกข์ใจที่กำลังเผชิญอยู่นี้พบอยู่ตลอดเวลาการครวญครางเทออกมาเหมือนน้ำหมายถึงว่าความเจ็บปวดเนี่ยเหมือนกระแสน้ำที่ไหลออกมาไหลมาน้ำมันไหลไม่หยุดทุกวันทั้งวันทั้งคืนฉันใดความเจ็บปวดของฉันเนี่ยมันก็ไหลออกมาอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่โยบพูดอยู่คนเดียวพูดอย่างขมขื่นพูดด้วยความขมขื่นเขาไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาได้ในข้อที่ยี่สิบสามชี้ให้เห็นอันหนึ่งว่าเขาบอกว่าไฉนประทานความสว่างแก่ผู้ที่ทางของเขาซ่อนอยู่ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงล้อมรั้วกั้นไว้ตอนนี้เนี่ยคำพูดของโยบเริ่มมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นก็คือเขาโกรธพระเจ้าแต่เขาไม่ได้แช่งสาปพระเจ้านะเขาโกรธพระเจ้าว่าเขารู้ว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกอย่างแล้วทำไมพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขาเราบางคนอาจจะเคยมีความรู้สึกเช่นนั้นเนาะโกรธพระเจ้างอนพระเจ้าไม่เอาละไม่อยากจะรับใช้พระเจ้าละไม่อยากอธิษฐานละไม่อยากแสวงหาพระเจ้าละโยบก็รู้สึกเช่นนั้นแล้วน่าสนใจมากก็คือว่าในพระคัมภีร์โยบตลอดทั้งเล่มพระเจ้าไม่ได้ตำหนิโยบในเรื่องนี้เลยอ่ะแต่เดี๋ยวตำหนิอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ตำหนิเรื่องอื่นแต่ว่าคือคนอื่นไม่เข้าใจเราแต่พระเจ้าทรงเข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจเนี่ยเพื่อนสามคนได้ยินอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นละเดี๋ยวพวกขึ้นละทำไมมันโกรธพระเจ้าวะนะเดี๋ยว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 จัดให้นะคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเราว่าทำไมเราแบบนี้ทำไมนี้แต่พระเจ้าทรงเข้าใจเราแต่แปลกมากเลยนะพระเจ้าไม่ได้ตำหนิโยบในเรื่องนี้แต่ว่ามีบางอย่างที่โยบไม่ถูกต้องที่ต้องปรับเปลี่ยนในตลอดเล่มนี้ซึ่งจะดูกันในข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยบอกว่าผู้ซึ่งพระองค์ทรงล้อมรั้วกั้นเอาไว้ทำไมพระองค์ประทานแก่ผู้ที่ทางของเขาซ่อนอยู่หมายถึงว่าพระเจ้าให้เขาไม่พบทางออกพบกับความมืดมิดแล้วก็สร้างรั้วล้อมเขาไว้กั้นเขาไว้เขามันก็เลยมืดไปหมดเลยรั้วที่พระเจ้ากั้นเนี่ยแต่ผมชวนดูข้อหนึ่งโยบบทที่หนึ่งข้อที่สิบซาตานบอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงกั้นรั้วให้โยบรอบตัวเขาไม่ใช่เหรอจริงๆแล้วถูกต้องซาตานมันพูดถูกในประเด็นนี้พระเจ้าทรงกั้นรั้วล้อมรอบโยบเอาไว้วันนี้เนี่ยเมื่อโยบลองมองดูรั้วที่รอบมันจะมีแต่ความทุกข์ความโศกเศร้าอะไรทำไมพระองค์กั้นรั้วแบบนี้ใส่ผมล่ะแต่ความจริงยังเป็นรั้วเดียวกันนะเป็นรั้วแห่งการปกป้องแห่งการอวยพรแห่งพระเมตตาของพระเจ้าวันนี้ก็เหมือนกันสถานการณ์รอบข้างรั้วของเราเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะเป็นรั้ว happy happy ใช่ไหมโอ้รอบรั้วรอบที่พระเจ้ากั้นให้มันมีความสุขเหลือเกินแต่ตอนนี้ทำไมรั้วมันทุกข์ใจเหลือเกินจนกระทั่งโยบบอกอยากตายเลยละทำไมพระองค์ทรงกั้นรั้วครับพระองค์แบบนี้ยังเป็นรั้วเดียวกันพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นรั้วแห่งพระเมตตาของพระเจ้าในภาษาฮิบรูใช้คำคำเดียวกันเลยตอนนี้โยบรู้สึกสิ้นหวังแต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านพระเจ้า เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงแต่เขาก็ไม่ได้กล่าวโทษว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมตอนนี้ยังไม่พูดนะตอนนี้เขารู้สึกแค่รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงณวินาทีนี้เนี่ยความโศกเศร้าของเขามาถึงจุดต่ำสุดละขีดสุดละจนกระทั่งอั้นตันใจไม่ไหวต้องต้องพูดออกมาต้องแช่งวันเกิดของตัวเองแล้วก็ต้องโอดครวญคร่ำครวญว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ซึ่งวันนี้บางคนอาจจะอยู่ในอาการเดียวกับโยบระดับเดียวกับโยบทนไม่ไหวละฉันทนไม่ได้ละสำหรับแรงกดดันสำหรับปัญหาที่เจอหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะตายแต่จงทำเหมือนโยบนะฮะอยากตายได้แต่ไม่คิดจะตายเพราะว่าการฆ่าตัวตายแสดงให้เห็นว่าในพระเจ้าไม่มีความหวังอีกต่อไปแล้วดังนั้นฉันจึงฆ่าตัวตายการฆ่าตัวตายจึงนอกจากเป็นการแย่งสิทธิ์ของพระเจ้าลบหลู่พระเจ้าแล้วยังเป็นการประกาศให้รู้ว่าโลกเอ๋ยจงรู้เถิดในพระเจ้าไม่มีความหวังโอ้ดังนั้น christian ครับเป็นไงเป็นกันเราจะไม่ฆ่าตัวตายเหมือนกับโยบโยบก็ไม่ฆ่าตัวตายความเจ็บปวดที่รุนแรงได้กดทับเข้ามาในโยบและเมื่อโยบมองถึงอดีตที่เจริญรุ่งเรืองของเขาแล้วมาดูสภาพตอนนี้มันยิ่งกดทับทุกข์ทรมานขึ้นไปอีกในสิ่งนี้บรรยายในบทที่สองแล้วก็ความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องเกินกว่าที่จะบรรยายได้แล้วทำให้เขามองไม่เห็นว่าอนาคตมันจะดีได้ยังไงดูไอ้รอยแผลที่เกิดจากการขูดทั่วทั้งตัวนี้ดังนั้นในข้อความนี้จึงแสดงให้เห็นว่าโยบเนี่ยมาถึงจุดที่ต่ำสุดแล้วจริงๆในบทที่สามนี้เป็นคำพูดที่โยบพูดกับตัวเองที่รุนแรงที่สุดในพระธรรมโยบทั้งเล่มว่าทำไมฉันมันแย่อย่างนี้มันลำบากขนาดนี้ซึ่งรายละเอียดเราลองไปอ่านดูในพระธรรมโยบบทที่สามเราจะพบว่าเป็นคำพูดที่รุนแรงที่สุดที่พูดกับตัวเอง